อ้าวรอให้สุกครับตัวนี้ สวัสดีครับ มื้อนี้ยามแลงครับ มาพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวแดนอีสานใต้ครับ มื้อนี้บ่าวแดนอีสานใต้ได้ เมนูแบบบ้านๆเฮาครับ ได้หนูพุกมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง แต่บ่าวแดนสิ ผัดเผ็ดครับ ผัดกะเพราครับพี่น้อง ไปไปเบิ่งวัตถุดิบ อุปกรณ์ของบ่าวแดนกับซิมีครับ ตะไคร้ครับพี่น้อง พริกแห้ง ข่า กระเทียม พริกไทยเม็ดครับ ใบกะเพราหน้าใบกะเพราโพ่นบ้านเฮาครับ แต่บ่าวแดนสิใส่ มะเขือไปนำครับ แต่ซิมีผงนัว เกลือครับ รสดีครับ จักหน่อย เดี๋ยวให้บ่าวแดน ไปตำก่อนครับ หนูบ่าวแดนก็จะเอาไปฝักก่อน จะขอติดตามเบิ่งครับ ใส่ขาลงไป พริกแห้งครับ ตะไคร้ครับ ตะไคร้เฮาก็ซอยไปแล้ว กระเทียมครับ อันนี้พริกไทยเม็ดได้ครับพี่น้อง สมุนไพรล้วนๆเลยครับ ผัดเผ็ดหนูสูตรบ่าวแดน บ่าวแดนก็สิใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับ ผงนัวก็สิลงไปนำเลยครับ รสดีก็ ลงไปนำเลยครับ ตำให้เข้ากันทีเดียวเลยครับพี่น้อง สิเข้ากันแล้วครับพี่น้อง สมุนไพรแน่นๆเลยครับ สูตรบ่าวแดน รับรองว่าบ่ผิดหวังพี่น้อง ผัดเผ็ดหนูนา สูตรอีสานใต้ของบ่าวแดน ตามเบิ่งครับ อ้าว ใกล้แล้วครับพี่น้อง ตำเครื่องสมุนไพรเข้ากันแล้ว อ้าวได้แล้วครับ เดี๋ยวให้ฟักหนูก่อนครับ ฟักเป็นท่อนหน่อยๆครับพี่น้อง สิได้สุกง่ายๆ เอาครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ ฟักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้บ่าวแดนไป ดังไฟก่อนครับ ใส่น้ำมันลงไป ใส่ลูกพริกลงไป คั่วเครื่องปรุงเข้าก่อนครับพี่น้อง คั่วให้หอมก่อน เฮาก็จะสิใส่หนูลงไปครับ คั่วให้เหลืองๆครับ พี่น้องเอ้ยหอมแห้ง มาคั่วได้แล้ว เฮาก็ใส่หนูลงไปครับ ผัดให้เข้ากันก่อนพี่น้อง ผัดจนสุก เฮาก็จะเติมน้ำลงไป ตามจักหน่อย เดี๋ยวให้ผัดให้สุกก่อนครับ สุกของบริเวณสิใส่ มะเขือไปนำครับ อ้าวรอให้สุกครับตัวนี้ ใส่น้ำลงไปครับ เหลืองเลยพี่น้อง สุกแล้วครับแต่เราใส่น้ำลงไปก่อนก็สิให้น้ำเดือดก่อนเขาจึงจะค่อยใส่ผักครับบัดนี้ เดือดแล้วครับ สุกแล้วครับ เปาแดงก็สิใส่กะเพราลงไปขั้นตอนสุดท้ายครับ มาพี่น้อง ผัดกะเพรา หนูนาหนูพุก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มา มากินข้าวแลงนำบ่าวเด่น ซิมมึกตับครับ คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม
ผมเป็นคนให้คะแนน ตั้งแต่คำแรกเลยเนี่ย คือ คะแนนเต็มมาเลย คือเขาเป็นคนที่นักร้องหลายคนต้อง หรือว่า ใครที่ชอบที่ชอบหลายคนต้องต้องดู ผมว่าเขามี
อืม
ในการร้อง
กันจะนับ
เขาเป็นคนที่
เสียบหลายครับ
ที่ปากร้องแล้วมัน
ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง
ตู่บอกมาอย่างนี้ว่าวันนี้ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้น คือ เมื่อวานคือเมื่อวานยังดูแบบ เออมีความแบบมั่นใจแต่ว่าวันนี้คือแบบมีความรู้สึกว่าแบบ ตื่นเต้นมากๆอ่ะคือหรือว่าเป็นเพราะคุณพ่อมาดูคะ คุณพ่อบอกรักเนาะแต่เห็นตั้งแต่ตอนแบบตอนยืนแล้วรู้สึกแบบว่า หรือหรือว่าแต่แต่คือด้วยความที่ว่า
ผัดกะเพราหนูนา สูตรบ้านนอกเฮาครับ เฮ็ดกินง่ายๆ แต่ว่าแซ่บ
ความตื่นเต้นได้ดีนะคะแล้วก็
อืม
บางอาจจะมีตื่นเต้นอยู่ในการแบบว่าเออแต่ก็ชอบบางโมเมนต์แบบว่า อะไรเงี้ยคือน่ารักดีค่ะแต่ว่าโดยโดยรวมทั้งหมดก็คือทำออกมาได้ดีเป็นกำลังใจให้
พี่ครับครับ บอกว่าวันเนี้ยเสียงนิ่งวันแรกที่มา แล้วก็น่าจะซ้อมมาเยอะเสียงหนาแล้วก็เสน่ห์มาก
บ่มันเพลงของตั๊กแตน
ยิ่ง
ไหน
ช่ำมาขยายความว่า
เพลงพุ่มพวง
หลาดใส่เขาเลยครับ
มันน่าฟังออกเสียงแล้วชัด
ดาวเรืองดาวโรยเพลงพุ่มพวงพวกตั๊กแตนเอามาร้องทีหลัง
อื ม
พุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่ง ราชาลูกทุ่งแบบสายัณห์
หอมเครื่องเทศ
แต่ว่า
ตายไปแล้ว
หอมสมุนไพร
คนอายุสั้นพุ่มพวงก็ตายแต่ปี สามสิบ ดาวเรืองดาวโรยร้องเพลง อืม ดาวดาวเรืองเพลง เออ พอเป็นเรื่อง พุ่มพวงเป็นผู้ใจสายัณห์ก็น่าจะลืมอยากรับไปหมดเนาะ
ว่ามันยานนี้บ่เห็นเลย บ่ฮู้เนาะ
บ้าไปหนอกเลยเลย
สิกินเบิดบ่ล่ะพี่น้องยังเต็มอยู่
โอ้พี่น้องมันเป็นคนลาวไต
บ่ฮู้ แต่ว่าเขาก็สิถามว่าเจ้าของผู้สาวอีสาน
อืม
อืม ว่าเพิ่นบอกให้
ทำยังไงนะครับ
เขียนมาคืออีหยังเนาะ เอา
มะเขือกรอบ นิดหน่อย
เออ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 เพลงอยากได้แบบนี้แต่ตูก็เล่นอีกแบบ ต้องเล่นดู เป็นดาราหน้าปกหนังสือ
เป็นดาราหน้าปกหนังสือ
อืม นั่นแหละ
มันขาดรายละเอียด มันเกิดอาการนี้คือไม่ตอบสนองความยากของเพลงหรือความอยากได้ของเพลง
เขามวนเลย
แต่เสียงออกมาเสียงน่าฟังมาก
แต่ว่ามันเดี๋ยวไปเดี๋ยวตรงกันเลยที่ว่าเป็นแฟน
ยากตรงนี้ครับคนหนึ่งเก่งด้านเทคนิคแต่ต้องคุมไม่เป็น
อืม
พี่น้อง
เดี๋ยวสิเพิ่มแสงมาหา
อีกคน เสียงเป็นใจ
เอฟ ซี
รายละเอียด
ติดเพิ่มไปได้
ที่อยู่ในประเทศต่างประเทศ
ยังนักก็ไปได้อยู่
มาเสพน้ำบ่อแดนครับ
นักไปได้อยู่
ยามแลง
ไปบ่ได้ นักมือผัวลงมือไผ ลงหนองเด้อไปถาม
โง่มาก
อยู่โรงพยาบาลบ่
แต่เขาไอ้ตรงเห็นเนาะ
เออค่ะ
โอ้ยไปหาหมอมา
มันปั่นจักรยานมันยังงามๆก็ปั่นจักรยานเป็นเลาะเหลนอยู่ เนี่ย
ไปหาของ
ลูกชายผู้เดียวบอลไปเกาหลีตัวนาง
ที่เฮ็ดบ่ได้เลย เออ
หลานเศรษฐีไอ้นี่มีไงมีมีเงินนะ
จานจะนับ
เข้มเข้มรำ
แค่แค่เลยนะ
เออเข้มเข้มรำ
ผัดเผ็ดกันนร จานจะนับ บางคน
เออมันมา ดารานักร้องรับเชิญ ดาบอน
สูตรนี้
อยู่ว่า มาพลัง
พี่น้องเอาไปเฮ็ดนำได้เลยครับ
เราบอกว่า ว่าบ่ต้องตาย เขาที่เขาการหน้าเป็นของคนอยู่ว่า อาปีเป็นคนเอาไปกัน พ่อเขาอาย ที่เขามาบ่ แค่นี้ มันมีนะที่เล่นแต่ ไปมันหายดีมันเฮ็ด
อีกจะคำพี่น้อง อืม คลิปนี้ บ่าวแดนอีสานใต้ ก็ขอฝากพี่น้อง ให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ บ่าวแดน กับทีมงาน ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ